สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง หวยไทย LOTTO นะครับวันนี้นำเสนอแนวทางล่างตรงๆนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับ วิธีคิดนะครับหลักสิบเราจะใช้หลักแสนนะครับ บวกได้หลักร้อย บวกได้หลักหน่วยล่างครับ บวกได้หลักหน่วยหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับแล้วบวกได้หลักหน่วยท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ และถ้าไรให้บวก1คงที่นะครับ หลักแสนคือเลข8นะครับ บวกได้หลักร้อยคือเลข4บวกได้หลัก ล่างคือเลข9นะครับ บวกได้หลักหน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข2 ท้ายครั้งที่2คือเลข6นะครับ บวกค่า1คงที่นะครับ จะได้8บวก4เป็น2 2บวก9เป็น1 1บวก2เป็น3 3บวก6เป็น9 9บวก1เป็น0นะครับ0บวกเพิ่มไป2นะครับ จะได้2นะครับ แล้วบวกเพิ่มไปทีละ1นะครับ เป็น3เป็น4นะครับ หลักสิบบนเราก็จะได้0 2 3 4นะครับ ขออภัยนะครับหลักสิบล่างนะครับ0 2 3 4หลักหน่วยนะครับเราจะใช้หลักแสน1ครั้งนะครับบวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้งบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่2 1ครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับ นำผลลัพธ์บวก3คงที่นะครับ ได้8บวก9บวก3บวก9บวก2บวก3คงที่นะครับ เราจะได้8บวก9เป็น7 7บวก3เป็น0 0บวก9เป็น9 9บวก2เป็น1 1บวก3เป็น4นะครับ บวกเพิ่มไป1ตำแหน่ง เป็น5นะครับ เราบวกเพิ่มอีก1ครับเป็น6บวกเพิ่มไป2ครับเป็น8นะครับ ผลรางวัลออก05นะครับ หลัก10เข้าที่เลข0นะครับ หลักหน่วยเข้าที่เลข5นะครับ มาถัดไปนะครับ หลักแสนคือเลข4นะครับ หลักร้อยคือเลข2หน่วยล่างคือเลข5หน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข3นะครับ หน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข7บวก1คงที่ครับ4บวก2เป็น6 6บวก5เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก7เป็น1 1บวก1เป็น2นะครับ เราก็จะได้2 4 5 6นะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักแสนคือเลข4นะครับ บวกด้วย5นะครับหลักหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1เลข5นะครับ ร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2บวก3คงที่นะครับ ได้2 3 4 แล้ว6นะครับ ผลรางวัลออก5 6นะครับ หลัก10เข้าที่เลข5นะครับหลักหน่วยเข้าที่เลข6 มาดูงวดวันที่2พฤษภาคม2564กันนะครับ หลักแสนคือเลข1นะครับ บวกด้วยหลักร้อยบนนะครับคือเลข7บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลข6นะครับ บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับคือเลข3บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่2คือเลข4นะครับ บวกด้วย1คงที่นะครับ เราก็จะได้1บวก7เป็น8ครับ8บวก6เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก4เป็น1นะครับ1บวก1เป็น2นะครับ เพิ่มไป2นะครับเป็น4นะครับ5เป็น6นะครับ บวก2บวก1บวก1นะครับ หลักหน่วยครับหลักแสนคือเลข1นะครับ หลักหน่วยล่างคือเลข6หลักสิบหน้าครั้งที่1คือเลข4หลักร้อยหน้าครั้งที่2คือเลข0นะครับ หลักหน่วยหน้าครั้งที่2คือเลข3นะครับ บวก3คงที่นะครับ1บวก6เป็น7 7บวก4เป็น1นะครับ1บวก0เป็น1 1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7นะครับ7บวกเพิ่มเป็น1ครับเป็น8นะครับ8บวกเพิ่มเป็น1เป็น9ครับ9บวกเพิ่มไป2นะครับเป็น1นะครับ หลักสิบคือ2 4 5 6นะครับหลักหน่วยคือ7 8 9 1นะครับ เราจะนำมาจับคู่กันนะครับ หลักสิบคือ2 4 5 6นะครับ หลักหน่วยคือ7 8 9 1นะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด 16 ชุดตรงนะครับ 27 28 29 21 47 48 49 41 57 58 59 51 67 68 69 61 นะครับ ล่างตรง งวดวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ 2564 นะครับ นี่เป็นอีกแนวทางหนึ่งเท่านั้นนะครับ เพื่อนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ในการตัดสินใจนำไปใช้นะครับ ไม่สามารถ การันตีได้ว่าเลขจะมาหรือเปล่านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ